สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนคุณครูขอลับสมองก่อนนะคะ สำหรับคลิปที่ผ่านมาเด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับขนมไทยไปแล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้คุณครูจะให้เด็กบอกชื่อขนมไทยที่นักเรียนรู้จักมา 6 ชนิดค่ะ นักเรียนรู้แล้วเขียนลงไปในกระดาษที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ คุณครูขอเฉลยลับสมองเลยนะคะ ขนมไทยมีมากมายหลายชนิดนะคะ คำตอบนักเรียนอาจจะไม่เหมือนคุณครูก็ได้ค่ะ เช่น ขนมชั้น ขนมทองหยิบ ฝอยทอง เม็ดขนุน สังขยา หรือขนมตาล ก็เป็นขนมไทยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ เรื่องการอ่านในใจค่ะ การอ่านในใจก็คือ การอ่านหนังสือโดยไม่ออกเสียง ผู้ที่มีความสามารถในการอ่านในใจ จะเข้าใจและเรียนรู้เรื่องราวที่อ่านได้รวดเร็ว มากกว่าการอ่านออกเสียง เพราะจะไม่ต้องกังวลกับการเปล่งเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการปฏิบัติในการอ่านในใจนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1 เลยไม่ชี้ตามตัวอักษร 2. อ่านเป็นกลุ่มคำ 3. กวาดสายตาไปอย่างรวดเร็วไม่ย้อนหน้าย้อนหลัง 4. ไม่ออกเสียงหรือทำปากขมุบขมิบ 5. มีสมาธิทำจิตใจให้จดจ่อกับสิ่งที่อ่าน 6. จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านให้ได้ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้การอ่านจับใจความค่ะ การอ่านจับใจความก็คือ ผู้ที่อ่านต้องจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ ตัวอย่างเช่น ตั้งเป็นคำถาม แล้วนำคำตอบที่ได้ทั้งหมดมาประมวลเป็นใจความสำคัญ เช่น คำถามคือ ใคร ตัวละครมีใครบ้าง ทำอะไร เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่ไหน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างไร มีวิธีการเป็นอย่างไร และบรรยากาศเป็นอย่างไร นี่ก็คือการอ่านจับใจความนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปฏิบัติในการอ่านจับใจความนะคะ 1. ตั้งใจอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ 2. นำคำตอบของคำถามมาเรียบเรียงเป็นใจความสำคัญ 3. เขียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านด้วยสำนวนภาษาของตนเอง 4. อ่านทบทวนเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและถูกต้องนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีการปฏิบัตินะคะ ที่คุณครูสรุปให้ก็คือตั้งใจอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็นำคำตอบของคำถามมาเรียบเรียงเพื่อหาใจความสำคัญ และก็เขียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านเป็นภาษาของเราเอง อ่านทบทวนอีกครั้งและก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของ ใจความสำคัญที่เราอ่านได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอเข้าใจในเรื่องการอ่านในใจและการอ่านจับใจความบ้างไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกทีนะคะ การอ่านในใจไม่สำคัญว่าจะอ่านได้รวดเร็ว แต่สิ่งสำคัญก็คืออ่านแล้วเข้าใจในเนื้อเรื่อง การอ่านจับใจความ ผู้อ่านควรพยายามจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่อ่านได้อย่างแท้จริงค่ะ จากบทเรียนข้างต้นนะคะ ให้นักเรียนมาทำ activity แบบฝึกหัดค่ะ จงตอบคำถาม ข้อ 1 การอ่านในใจควรปฏิบัติอย่างไร บอกมา 1 ข้อ ข้อ 2 การอ่านในใจจะเข้าใจและเรียนรู้เรื่องราวมากกว่าการอ่านออกเสียง เพราะอะไร ข้อ 3 การทำจิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อ่าน เราต้องมีสิ่งใด ข้อ 4 ให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติในการอ่านจับใจความมา 1 ข้อ ข้อ 5 วิธีการอ่านจับใจความของเรื่องให้ได้ควรทำอย่างไร นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยนะคะ คุณครูจะไปเฉลยในสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะ เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดใน สไลด์ก่อนหน้านี้นะคะ การอ่านในใจ ควรปฏิบัติอย่างไร บอกมา 1 ข้อนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น ไม่ชี้ตามตัวอักษร ค่ะ ข้อ 2 นะคะ การอ่านในใจ จะเข้าใจและเรียนรู้เรื่องราวมากกว่าการอ่านออกเสียงเพราะอะไร อันนี้ครูจะให้คำตอบว่า เพราะเราจะไม่ต้องกังวลกับการเปล่งเสียงให้มันถูกต้องตามอักขระวิธีใช่ไหมคะ ที่ครูสอนในบทเรียนข้างต้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 การทำจิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อ่าน เราต้องมีสิ่งใด การที่เราจะมี จิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราจะอ่านนั้นเราต้องมีสมาธินะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนบอกวิธีปฏิบัติในการอ่านจับใจความมา1ข้อนะคะ ก็คือ ครูยกตัวอย่างเช่น ตั้งใจอ่านเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบก็คือ ให้นักเรียนมีสติมีสมาธิแล้วก็ตั้งใจอ่านตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องจนจบเรื่องนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ วิธีการอ่านจับใจความของเรื่องให้ได้ควรทำอย่างไร ก็คือถ้าเราจะอ่านจับใจความได้ใช่ไหมคะ เราต้องตั้งคำถามใช่ไหมคะ อย่างที่ครูสอนไปในข้างต้นก็คือใครทำอะไร ที่ไหนอย่างไร เมื่อไหร่นะคะ ตั้งคำถามแล้วก็เอามาเป็น เอาคำถามมาเป็นคำตอบนะคะ หาให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนไปดู หรือว่า กลับไปดู คลิปวิดีโอใหม่ได้นะคะ นักเรียนสามารถทบทวนได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครู ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ